กินพิซซ่าไหมครับ ไม่ แต่ทางเรามีบริการพิเศษจะให้ท่านเลยนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งโอ้จริงเด้อเนี่ยว้าว จะเปิดประตูดีไหมนะ อืม อืม ไม่อะ ฉันลืมไปฉันมีมาม่ารสต้มยำกุ้งอยู่ <laughs> เออไม่ได้แดกกูหรอกเจ๊ นี่มัน เอ๊ะ มันหายไปฉันกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึง จำจีมะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าเออฆ่ามึงฆ่ามึงพายเรือเปาะแปะไอ้ยา ชิบหายแล้วหัวกู อืมผมนี่นั่งนิ่งเลย มึงจะแดกพิซซ่าไหม มึงจะแดกไหมแดก ไม่แดกมึงโดน <laughs>